สวัสดีค่ะ พบกับฟอร์ดพระประแดง by เรรินฟอร์ดใจดีนะคะ วันนี้เรรินมีรุ่นออฟโรดนะคะ ที่แต่งแบบว่าจะบอกว่าแต่งสุดแต่งเต็มแต่งขั้นสุดยังไงก็เดี๋ยวมาชมนะคะ กับเจ้า Wildtrak คันนี้ค่ะ Wildtrak รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นในรุ่นของขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ มากับเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo ให้กำลังแรงม้าที่ 213 แรงม้า แรงบิดที่ 500 นิวตันเมตร กับราคาตั้งจำหน่ายนะคะ รุ่นนี้จะเป็นสีส้ม Saber นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Wildtrak กับ Power Roller Shutter นะคะ เป็นฝาท้ายเปิดปิดระบบไฟฟ้าค่ะ กับราคาตั้งจำหน่ายที่ 1,308,000 บาท กับการแต่งออฟโรดขนาดนี้ ลูกค้ามาชมกันค่ะว่าการตกแต่งตรงนี้เราได้เพิ่มเติมอะไรกับเจ้าคันนี้บ้างค่ะ เริ่มด้วยนะคะกันชนด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับกันชนที่เป็นสไตล์อเมริกันนะคะ เจ้า HAMER ของเรานี่เองนะคะ เป็นกันชนเหล็กนะคะที่มีความแข็งแรงบึกบึนมากเลยค่ะ มาพร้อมกับด้านล่างนะคะที่เป็นกันกระแทกนะคะ แข็งกันกระแทกด้านล่าง แล้วก็พร้อมการใช้งานแบบออฟโรดนะคะ แข็งกันกระแทกด้านล่างนะคะ จะมีความหนาเป็นพิเศษเลยค่ะ ใช้สำหรับลุยนะคะออฟโรดได้เลยค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะของเจ้า HAMER คันนี้นะคะ เราก็มีห่วงนะคะโอเมก้าสีแดงนะคะ ใช้ในการลากจูง ชุดกระจังด้านหน้านะคะ เราก็เข้าเซตนะคะ เป็นต้นแบบของเจ้ากระจังหน้าแบบแรปเตอร์นะคะ ใช้ฟอนต์ตัวอักษร FORD สีดำตัดด้วยขอบสีแดงค่ะ มาพร้อมกับไฟที่เป็นไฟ LED นะคะ ช่อง เป็นไฟ Daylight นะคะ 3 ตำแหน่งนะคะ เป็นให้แสงสีส้มด้วยค่ะ ชุดไฟหน้านะคะของเจ้า Wildtrak คันนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบ LED ค่ะ ก็จะมีไฟ Daytime นะคะ ไฟติดนะคะสำหรับกลางวัน แล้วก็เราเพิ่มความสปอร์ตด้วยนะคะ ขีดมัสแตงนะคะ ขีดมัสแตง3ขีดนะคะ ตรงนี้จะวิ่งเป็น step ไฟ 3 ขีดนะคะ แล้วก็พร้อม Daylight นะคะ เป็นวงแหวนรอบดวงไฟให้ด้วยค่ะ ฝากระโปรงด้านบนค่ะ เรามาพร้อมกับสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตนะคะทำสี two-tone นะคะ เป็นสกู๊ปแรดนะคะ สีส้ม Saber ตัดกับสีดำด้านค่ะ ในส่วนของความปลอดภัยนะคะ เจ้า Wildtrak คันนี้นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ก็จะมีในเรื่องของเซ็นเซอร์กะระยะสัญญาณด้านหน้าด้วย พร้อมกับระบบความปลอดภัยของเจ้าคันนี้นะคะ มาด้วยความ มา พร้อมกับความปลอดภัยของเจ้า Wildtrak นะคะ ในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อคันนี้นะคะ ก็จะมีระบบ Driver Assist นะคะ มาช่วยในการขับขี่สำหรับลูกค้า ไม่ว่าระบบเบรกอัตโนมัตินะคะ เตือนการชนด้านหน้าระบบตรวจจับคนเดินถนนได้ด้วยนะคะ พร้อมระบบควบคุมตัวรถให้อยู่ในช่องเลนถนนนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ความปลอดภัยของเจ้า Wildtrak นี้มาขั้นสุดเช่นกันค่ะ การตกแต่งในส่วนของสไตล์ออฟโรดด้านข้างนะคะ เราเพิ่มด้วยคิ้วล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้ว มีหมุด สีเงินนะคะ ไม่มีการเจาะตัวถังรถนะคะ ให้มีรอยเป็นการยิงซิลิโคนกันน้ำเข้าด้วยค่ะ แล้วก็สิ่งที่พิเศษนะคะสำหรับเจ้าล้อ ออฟโรดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแม็ก นะคะลายมาเวลของเรานะคะ กับยาง BF Goodrich นะคะ ที่มาในซีรีส์ยางที่ 26560 R18 เลยค่ะ ในส่วนของเจ้า Wildtrak นะคะ นอกจากความปลอดภัยในด้าน Driver Assist แล้ว เราก็และความพิเศษของเจ้ารุ่นนี้นะคะ ที่เราได้จัดทรงหรือว่าจัดสไตล์ความชอบของลูกค้าเพิ่มเติมไปนี่เลยค่ะ บันไดข้างนะคะของ e-board นะคะ ซึ่งเป็นระบบไฟฟ้านะคะ การติดตั้งนะคะ ตัวนี้จะใช้ไฟน้อยมากเลยค่ะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน ชิ้นเหล็กนะคะ ก็จะเป็นเหล็กอลูมิเนียมนะคะ มีความยืดหยุ่นรับน้ำหนักได้ถึง 300 กิโลเลยค่ะ ทำให้รถคันนี้นะคะ ดูสปอร์ตดูน่าใช้มากเลยค่ะสำหรับ บันไดข้างนะคะ มีระบบเก็บให้อัตโนมัตินะคะ บันไดทั้งสองฝั่งนะคะ จะ เปิดใช้งานเมื่อเราเปิดประตูแล้วก็จะเก็บเข้าเมื่อเราปิดประตูนะคะ ไม่ว่าเราจะเปิดประตูฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ก็บันไดก็จะทำงานตามที่เราเปิดประตูด้านนั้นเลยค่ะ ในส่วนของเจ้า Wildtrak นะคะ เพิ่มความหรูหรานะคะ ด้วย roll bar สปอร์ตนะคะ ทรง Wildtrak ของเราก็จะเป็นในเรื่อง ก็จะเป็นสีดำสปอร์ตนะคะ เป็นดำเงา แล้วก็อย่างที่เห็นค่ะ ลูกค้าก็มีในเรื่องของ power shutter นะคะ เป็น roller เป็น power roller shutter นะคะ ก็จะเป็นระบบเปิดปิดฝาท้ายนะคะ ให้ลูกค้าได้ไว้เก็บสัมภาระนะคะได้ การทำงานนะคะสามารถกดเปิดปิดที่พวงมาลัยด้านหน้ารถหรือว่าที่รีโมทตัวรถได้เลยนะคะ ก็ทำให้ลูกค้าสะดวกสบายใช้งานง่ายด้วยค่ะ ในส่วนของกันชนท้ายนะคะ เข้าชุดและเข้าเซตนะคะ กับ กันชนด้านหน้าที่เป็นสไตล์อเมริกันนะคะ ก็จะมาชุดในส่วนของกันชนท้ายที่เข้าทรง กับ Wildtrak รุ่นนี้เลยนะคะ เป็นกันชนท้าย สไตล์อเมริกันของ HAMER เช่นกันค่ะ ในส่วนของกันชนท้ายนะคะ เราก็มาทรงสไตล์อเมริกันกับ HAMER พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะเสียงสัญญาณการถอยจอดนะคะ มาพร้อมกับกล้องนะคะ กล้องถอยหลังที่อยู่ใต้โลโก้ฟอร์ดนี้ด้วยค่ะ ส่วนภายในตัวรถนะคะ เราพบกับลายใหม่ในส่วนของเบาะนะคะ ก็จะเป็นขีบสีส้มนะคะสำหรับปี 2021 นะคะ เดินด้ายสีส้มนะคะ เบาะหนัง คู่ตัวรถมาเลย เป็นระบบไฟฟ้าปรับได้6ทิศทางนะคะ แล้วก็ระบบนะคะ Welcome นะคะ ก็จะเป็นไฟ สครับเพจนะคะ ติดต้อนรับให้เวลาเปิดประตูค่ะ
มาที่ในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ที่ลูกค้าเห็นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้จะมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แบบ e-pass ค่ะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นรถที่ให้น้ำหนักเบามากๆเลยนะคะ ในช่วงความเร็วต่ำนะคะ แล้วก็หน่วงขึ้นที่ความเร็วสูงค่ะ ในส่วนของปุ่มฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ มีมาให้ครบถ้วนเลยค่ะ จะให้เห็นว่าจากทางขวามือนะคะ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัย แล้วก็ระบบการขับขี่ทั้งหมดเลยค่ะ ที่เห็นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นในตัวของ Limit Control นั่นเองนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถตั้งระยะห่างนะคะ แล้วก็ควบคุมความเร็วคงที่ หรือว่าจะตั้งระยะห่างจากรถคันหน้าได้ถึง 4 ระดับเลยทีเดียวค่ะ เพียงแค่กดปุ่มตัวนี้นะคะ เราก็จะสามารถทำงานได้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะ ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยก็ยังมีมาในเรื่องของตัว Lane Keeping นะคะ ซึ่งเวลาใช้งานเราก็สามารถเปิดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ในตัวนี้ค่ะ เราสามารถ ตั้งนะคะระบบเปิดปิดไฟได้ถึง 4 ระดับกันเทียวนะคะ ในกรณีที่บรรทุกสูงนะคะ เราสามารถที่จะตั้งปรับระดับไฟหน้าค่ะ เพื่อ ให้ไฟหน้าตัวนี้นะคะ ไม่เชิดตนเกินไป เพื่อไม่ให้ไปรบกวนกับสายตาของรถคันอื่นค่ะ และด้านขวามือตัวนี้นะคะ ขวาสุดตัวนี้นะคะ ก็ยังเป็นในส่วนของการปรับความสว่างของหน้าจอตัว TFT ตัวนี้ด้วยค่ะ ที่จะเป็นหน้าจอแบบใหม่ดิจิตอลนะคะ ตัวนี้สามารถปรับระบบการทำงานในเรื่องของการขับขี่ได้หลากหลายเลยทีเดียวนะคะ เข้าไปในส่วนของหน้าจอตัวนี้ค่ะ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอที่ขนาด 8 นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอ Sync 3 แบบใหม่ค่ะ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้งานร่วมกับ ในตัวของ Siri ก็ได้ในกรณีที่ลูกค้าใช้ระบบ iOS นะคะ ตัวนี้สั่งงานเป็นภาษาไทยค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Android Auto ก็ใช้งานง่ายมากๆด้วยเช่นกัน ตัวนี้มาพร้อมกับระบบ Navigator ที่เราใช้ระบบนำทางแบบดาวเทียมนะคะ ตัวนี้ไม่เชื่อมต่อกับสัญญาณโทรศัพท์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าที่เดินทางในจุดที่อับสัญญาณเนี่ย ตัวนี้ Navigator ยังทำงานเป็นปกตินะคะไล่มาในส่วนของตัวเกียร์ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีด พร้อมโหมดปรับแบบ manual นะคะ สามารถบวกลบเกียร์ได้ค่ะ แล้วก็ที่เห็นตรงนี้นะคะ ปุ่มกลมๆตรงนี้ค่ะ เราเรียกว่าระบบ Shift on the Fly นั่นเองนะคะ ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนระบบการขับขี่จาก 2 High นะคะ เป็น 4 High ได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องจอดรถนะคะ ที่ความเร็วตั้งแต่ 30 กิโลเมตรขึ้นไปค่ะ แล้วก็ในส่วนของปุ่มเล็กๆตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะมีในระบบของ Park Assist นะคะ ตัวนี้ก็คือระบบถอยจอดอัจฉริยะนั่นเองค่ะ ซึ่งเราสามารถจะทำงานนะคะ โดยการกดปุ่มเล็กๆตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ค้นหาช่องจอดนะคะ ได้เข้าไป ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ traction control แล้วก็ trailer sway control นะคะ นอกจากนั้นตัวนี้ค่ะ ก็ยังมีในส่วนของระบบ Hill Assist ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นระบบลงเขาอัตโนมัติตัวนี้ค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของการลงเขา ซึ่งตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะปล่อยคันเร่งได้เลยนะคะ รถจะเบรกให้ในการทำงานตัวนี้ก็คือรถจะเบรกให้เองเลยค่ะ โดยการที่เราเนี่ยลงจากเขานะคะ ก็คือไม่ต้องแตะเบรกเลยค่ะ รถจะทำงานช่วยเองนะคะ
มองหลัง
มาที่กระจกมองหลังกันบ้างค่ะ ในส่วนของกระจกมองหลังตัวนี้ก็จะเป็นระบบตัดแบบตัดแสงอัตโนมัตินะคะ รวมถึงด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเรดาร์ที่รับสัญญาณนะคะ ที่ทำงานเชื่อมต่อกับในตัวของเซ็นเซอร์ด้านหน้า ในเรื่องของระบบตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับคนเดินถนนนะคะ ที่จะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ รวมถึงช่องต่อ USB 12 โวลต์ด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Ford Ranger Wildtrak คันนี้ กับรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อกับสีส้ม Saber นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Wildtrak เองนะคะ มาพร้อมกับ Power Shutter Roller นะคะ ที่ให้ลูกค้าได้ใช้งาน อย่างสะดวกสบายนะคะ กับราคาตั้งจำหน่ายที่ 1,308,000 บาท กับการตกแต่งที่รีวิวไปแล้วทั้งหมดนะคะ ถ้าถูกใจนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้เรลินสำหรับการชมคลิปถัดๆไป แล้วก็สำหรับแคมเปญหรือว่าเงื่อนไขนะคะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามานะคะ ตามช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ ที่เรลินฟอร์ดใจดีนะคะ เรลินทิ้งสายตรงไว้ให้เลยค่ะ แล้วก็ ID Line นะคะ สามารถมาปรึกษาพูดคุยกันในส่วนของเงื่อนไขแคมเปญ ที่เหมาะสมกับลูกค้าและความต้องการลูกค้าเรายินดีดูแลบริการให้ด้วยความจริงใจแล้วก็ ถูกใจลูกค้าแน่นอนค่ะ ยังไงเราก็พบกันในคลิปถัดไปนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ยังไงก็กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรลินด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรลินขออนุญาต ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ